สวัสดีค่ะ นุชจาก Stayments นะคะ พบกับนุชนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นุชพาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่รีสอร์ทท่ามกลางหุบเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทนะคะ สไตล์ล้านนาประยุกต์นะคะ ที่เห็นสถาปัตยกรรมด้านหลังของนุชนะคะ จะเป็นล้านนาประยุกต์กับศิลปกรรมไทยใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าความพิเศษของที่เนี่ยจะเป็นลายสลุอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่บริเวณด้านบนนะคะ แล้วก็ศิลปะต่างๆเนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยสำหรับที่นี่นะคะ และที่เนี่ยเริ่มต้นจากการทำเป็นร้านอาหารนะคะคาเฟ่นะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็ค่อยๆพัฒนามานะคะ เป็นรีสอร์ทสไตล์ล้านนาอย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ บริเวณพื้นที่นี้จะมีความกว้างของพื้นที่ที่เนี่ยประมาณ สามร้อย กว่าตารางเกือบหนึ่งไร่เลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมีภูเขาทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็หลังนี่คือติดภูเขาเลยที่สำคัญเลย ห้องพักด้านในเนี่ยถ้าทุกคนได้ชมนะคะ ต้องบอกว่ามีความพิเศษนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆ มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมห้องพักด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องแรกนะคะที่นุชจะพาทุกท่านนะคะ มาชมก็คือห้องนี้ค่ะ จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวแต่งเป็นสไตล์ล้านนาประยุกต์นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยมีลวดลายตั้งแต่บริเวณประตูเลยนะคะ แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยบริเวณหัวเตียงนะคะ จะมีสถาปัตยกรรมล้านนานะคะ แบบสวยงามแบบสไตล์ภาคเหนือนะคะ ตกแต่งอยู่ทุกห้องเลยนะคะ แต่ละห้องเนี่ยจะมีลวดลายที่แตกต่างกันในห้องนะคะ จะมีสถาปัตยกรรมตกแต่งเต็มทั้งห้องเลย ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ สไตล์ล้านนา และที่สำคัญความพิเศษของแต่ละห้องของที่นี่นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโคมไฟกระดาษนะคะ ที่มีการสลักลายนะคะ ตกแต่งลายสลุด้วยช่างท็อปไฟว์ของภาคเหนือห้องเนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำค่ะนะคะ ที่แบ่งแยกนะคะ ระหว่างห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยแยกกันเป็นสัดส่วน ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่นุชอยากจะให้ทุกคนได้ชมนะคะ ที่นี่จะมีการตกแต่งหลากหลายรูปแบบเลยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะจะเป็นการตกแต่งสไตล์ โมเดิร์นขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบสไตล์ที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อยที่นี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆมุมถ่ายรูปนะคะบริเวณด้านในห้องเลยนะคะและการตกแต่งก็จะมีสีสันมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นว่าจะมีรูปนะคะเปลี่ยนสไตล์ออกไปนะคะถ้าใครชอบความทันสมัยนะคะที่นี่ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะคะและห้องนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่เป็นเตียง king size นะคะมีความนุ่มสบายนะคะด้านในนะคะก็ยังเห็นธรรมชาตินะคะรอบทิศทางเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การตกแต่งเนี่ยต้องจะเห็นว่าโคมไฟนะคะก็จะมีการปรับสไตล์นะคะให้เป็นความทันสมัยมากขึ้นนะคะสีผ้าม่านต่างๆนะคะก็จะมีสีสันมากขึ้นและห้องน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับที่นี่นะคะยังเป็นห้องน้ำที่แยกสัดส่วนการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องที่มีความโมเดิร์นขาวๆนะคะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความทันสมัยห้องนี้ก็เหมาะมากเลยค่ะแต่จะเห็นว่าทุกห้องนะคะบริเวณเพดานเนี่ยจะเป็นห้องเพดานสูงทุกห้องเลยนะคะทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะที่นุชอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะต้องต้องบอกว่าห้องนี้มีความสวยงามตั้งแต่บริเวณหน้าประตูเลยทีเดียวมีการตกแต่งลวดลายแบบล้านนาตั้งแต่บริเวณหน้าประตูนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันค่ะค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องแบบเตียงคู่นะคะที่ก็มีการตกแต่งที่สวยงามเช่นเดียวกันนะคะห้องนี้มีความพิเศษตรงที่มีการตกแต่งผ้าปูนะคะแบบเป็นผ้าไหมนะคะลายไทยต้องบอกว่าเรียบหรูเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่ก็ยังคงมีการตกแต่งเป็นสไตล์ล้านนานะคะต้องเห็นว่าโคมไฟแต่ละห้องเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะจะมีการตกแต่งเป็นโคมไฟกะลานะคะและมีความเป็นกลิ่นอายของล้านนาเนี่ยเต็มๆเลยทีเดียวถ้าหากใครชอบนะคะสไตล์แบบพื้นเมืองล้านนาแบบภาคเหนือที่นี่เหมาะมากๆและตอบโจทย์ค่ะและสำหรับห้องน้ำนะคะห้องนี้ก็จะมีการแยกสัดส่วนระหว่างห้องน้ำและห้องอาบน้ำอย่างชัดเจนค่ะแยกเปียกและแห้งนะคะเป็นล้านนาประยุกต์แบบเต็มๆเลยสำหรับที่นี่นะคะและเดี๋ยวเราจะไปดูห้องใหญ่กันค่ะต้องบอกว่าเป็นห้องที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวนุชพาไปชมกันค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเห็นนะคะว่าที่นี่สำหรับห้องใหญ่นะคะของที่นี่นะคะจะมีความตกแต่งแบบหรูหราสไตล์เจ้านางล้านนาเลยทีเดียวนะคะโคมไฟที่ทุกคนได้เห็นด้านบนนะคะ เป็นโคมไฟที่สั่งผลิตนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ และสั่งทำจากช่างนะคะที่เป็นฝีมือแบบ top five ของภาคเหนือนะคะ และจะเห็นว่าที่นี่นะคะห้องนี้มีสไตล์การตกแต่งที่เก็บรายละเอียดได้ทุกส่วนเลยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานที่ค่อนข้างสูงโปร่งนะคะ มีความเป็นสีทองนะคะ รวมถึงวอลเปเปอร์ด้านหลังนะคะ จะเป็นลายไทยนะคะ บริเวณด้านบนนะคะ ตรงหัวนอนนี่ใครที่บอกว่าอยากเป็นเจ้านางนะคะ ก็ห้องนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากนอนแล้วแบบ มีความแบบเป็นเจ้านางตื่นขึ้นมาแบบว่ามีผ้าไหมมีความเป็นรัดเกล้ามีฉัตรนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เหมาะมากๆเลย จะเห็นว่ามีการตกแต่งเป็นผ้าไหมทุกห้องเลยนะคะ และนี่จะเป็นผ้าไหมลายทองนะคะสำหรับห้องใหญ่นะคะสำหรับเตียง king size ที่นี่ และความพิเศษของห้องนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือ จะมีการแบ่งแยกนะคะสัดส่วนของ ห้องนั่งเล่นรับแขกนะคะ เป็นอีกหนึ่งห้องเลย แยกกันชัดเจนนะคะ จะมีในส่วนของโซฟา การดูทีวีนะคะ และก็โต๊ะสำหรับโต๊ะทำงานและโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ อย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงจะมีในส่วนของกระจกแล้วก็ ตู้เย็นนะคะที่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะคะ และที่สำคัญเลยมีแอร์ทั้งสองห้อง รวมถึงการมองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ บริเวณโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ในห้องนั่งเล่นและห้องนอนนะคะ ก็จะเห็นวิวที่นี่ได้อย่างชัดเจนนะคะ มองไปก็จะเป็นขุนเขานะคะ บริเวณโดยรอบเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่ติดกันกับห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำแยกกันระหว่างห้องโซนเปียกและแห้งอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นห้องที่ connect ระหว่างห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำด้วยนะคะสำหรับห้องนั่งเล่นห้องนี้ สำหรับที่นี่จะมีความสะดวกสบายมากๆนะสำหรับห้องใหญ่ห้องนี้นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยต้องบอกว่าคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้อะไรต่างๆ มีความหรูหรานะคะ มีความเป็นสไตล์ไทยนะคะ และบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นั่นเองค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ สัญจรผ่านพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องการที่จะพักที่นี่นะคะ เราก็จะมีในส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่รองรับนักท่องเที่ยวสำหรับใครที่ต้องการจะมาดื่มด่ำชมธรรมชาตินะคะ ก็สามารถที่จะมาแวะทานอาหารแล้วก็ทานกาแฟที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ มี terrace ยื่นออกไปด้านหน้าที่รองรับนักท่องเที่ยวให้สามารถที่จะมาถ่ายรูปนะคะ หรือมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาชมวิวบรรยากาศบริเวณโดยรอบได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะที่นี่เนี่ยมีการตกแต่งสไตล์ห้องนะคะที่หลากหลายนะคะทั้งสี่รูปแบบที่นุชได้ให้ทุกคนได้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้อง King Size สไตล์ล้านนานะคะหรือจะเป็นในส่วนของห้องเตียงคู่สไตล์ล้านนานะคะและอีกหนึ่งแบบก็จะเป็นในส่วนของห้อง King Size สไตล์โมเดิร์นขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมีในส่วนของห้องใหญ่ที่มีในส่วนของห้องรับแขกนะคะแยกเป็นสัดส่วนกับห้องนอนด้วยที่นี่เนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่กว่าสามร้อยตารางนะคะเกือบหนึ่งไร่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของสไตล์การตกแต่งแบบล้านนาประยุกต์นะผสมผสานกับศิลปกรรมแบบไทยใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีในส่วนของ reception ที่อยู่ด้านหลังและบริเวณด้านหน้าเนี่ยเจ้าของท่านเดิมนะคะก็จะทำเป็นอาหารแล้วก็คาเฟ่เป็น location ที่ดีเลยทีเดียวนะคะที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นร้านอาหารเนี่ยที่วิวดีมากๆเลยนะคะและบริเวณนี้นะคะจะมีในส่วนของห้องพักทั้งหมดนะคะแปดห้องเนี่ยที่บริเวณด้านนี้นะคะที่ที่นุชได้ present ให้ทุกคนได้เห็นไปแล้วก็ในส่วนของที่นี่นะคะต้องแอบกระซิบเลยว่าเจ้าของเนี่ยใจดีมากๆนะคะสามารถที่จะให้ทุกคนนะคะที่สนเช่านะคะในส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่แยกกันกับรีสอร์ทได้ด้วยใครที่สนใจที่จะเช่ารีสอร์ทอย่างเดียวหรือสนใจที่จะเช่าร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่อย่างเดียวก็สามารถทำได้ค่ะและ location นี้ต้องบอกว่าติดกับถนนเลยนะคะบริเวณด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนนะคะที่จะเดินทางมาได้ง่ายดายมากๆนะคะวิวด้านหลังนี้ก็ต้องต้องบอกว่าติดกับภูเขานะคะและวิวด้านหน้าของนุชเนี่ยก็จะเห็นภูเขาสลับทับซ้อนกันไปนี่ต้องบอกว่าวิวดีมากๆสำหรับที่นี่นะคะและวันนี้นะคะทุกนุกก็พาทุกคนน่ะมาดูที่นี่แล้วนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปชมกันที่คลิปหน้านะคะว่านุชจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ไหนต้องบอกว่ามีอะไรดีเนี่ยจะพาทุกคนไปชมแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Stayments ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ